สวัสดีครับ พบกับดรกอล์ฟเรื่องเยอะ วันนี้นะครับ จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ แต่ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ธรรมดา มันคือซูเปอร์คอมพิวเตอร์ และเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุด แรงที่สุด เร็วที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งชื่อของมันก็คือ Frontier Supercomputer Frontier Supercomputer เนี่ยก็ได้รับการจัดอันดับนะครับ โดยหน่วยงานนะครับที่ชื่อว่า Top ห้าร้อย ซึ่งหน่วยงานตรงเนี้ยก็จะมีการสำรวจแล้วก็บันทึกนะครับ จัดลำดับคอมพิวเตอร์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดในโลก ห้าร้อย อันดับแรก แล้วก็ Frontier เนี่ยก็ได้ถูกจัดอันดับนะครับ เมื่อเร็วๆนี้เองว่าให้เป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดในโลก ก็นะครับสร้างโดยบริษัท Hewlett Packard นะครับ เอช พี อี ร่วมกับบริษัท เอ่อ เอ เอ็ม ดี นะครับ Advanced Micro Devices และก็จะนำไปใช้กับนะครับหน่วยงานหน่วยวิจัยนะครับของประเทศสหรัฐอเมริกาชื่อว่านะครับ Department of Energy Oak Ridge National Laboratory นะครับ เป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์เครื่องแรกในโลกเลยนะครับ ที่สามารถทำงานมีสมรรถนะความเร็วถึงระดับ Exascale หรือพูดง่ายๆก็คือมีความเร็วเนี่ยนะครับอยู่ในระดับที่สูงมากๆในระดับที่เป็นนะครับหน่วยวัดที่เป็น Exascale ครั้งแรกเลยนะครับของโลก มีราคา หกร้อย ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็เครื่องหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านบาทเท่านั้นเอง ความเร็วของมันเนี่ยเร็วกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ตอนนี้อยู่ลำดับสองนะครับ เร็วกว่าถึง ห้า เท่าด้วยกันซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่มีความเร็วเป็นระดับสองนี้มีชื่อว่า Fugaku System นะครับ ก็อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนี่เองนะครับ อยู่ที่ Riken Center นะครับ ศูนย์วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ อาร์ ซี ซี เอส ที่เมืองโกเบในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีความเร็ว สี่ร้อยสี่สิบสอง เพตาไบต์ต่อวินาทีนะฮะ ก็ตัว Frontier ก็เร็วเป็นถึง ห้า เท่านะครับ แล้วก็จะใช้งานนะครับได้เต็มประสิทธิภาพเลยก็จะช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ก็อยู่ในช่วงของการติดตั้ง แล้วก็มีการทดสอบนะครับ แล้วก็มีการรันใช้งานได้เพียงบางส่วนเท่านั้น ตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะถูกนำไปใช้นะครับคำนวณนะครับ ตัวสร้างแบบจำลองนะครับ หรือว่า นะครับทำการคำนวณที่ยากและก็สลับซับซ้อนมากๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณเกี่ยวกับในเรื่องของระเบิดนิวเคลียร์นะครับหรือปฏิกิริยานิวเคลียร์หรือว่าการเกิดของระบบสุริยะจักรวาลการเกิดของดวงดาวต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของพยากรณ์อากาศ นะครับทำแบบจำลองของสภาพภูมิอากาศอย่างเงี้ยนะครับรวมไปถึงพัฒนา คิดค้นสูตรยานะครับใหม่ๆหรือว่าจำลองนะครับทำอะไรได้หลายอย่างมากๆเลยทีนี้เราลองมาดูนะครับว่าในตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องความเร็วในการคำนวณที่อยู่ในระดับ exascale หรือ exaflops นะครับจะมี ความเร็ว นะครับหรือสมรรถนะเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง exaflops นะครับของการคำนวณ เยอะแค่ไหนนะครับถ้าจะพูดก็คือ หนึ่ง quintillion การคำนวณต่อวินาที หนึ่ง quintillion เนี่ยก็คือเทียบเท่าได้กับ สิบ ยกกำลัง สิบแปด หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ หนึ่ง ล้านของ หนึ่ง ล้านของ หนึ่ง ล้านการคำนวณต่อวินาทีนะครับหรือ สิบ ยกกำลัง สิบแปด flops นะครับ flops ก็คือ floating point นะครับ uh, operations per seconds นะฮะก็เป็นการคำนวณนะหนึ่งครั้งต่อวินาทีแต่นี่ถึง ขนาดความเร็วนะครับถึง หนึ่ง ล้านของ หนึ่ง ล้านของ หนึ่ง ล้านโอ้โห มัน เร็วมากๆเลยนะครับ อาจจะเปรียบเทียบ ง่ายๆนะครับก็คือว่าสมมุติว่าถ้าเราให้ คนบนโลกนี้ทั้งหมดนะครับสมมุติว่าเรา ตีซะว่ามีประชากรบนโลกอยู่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านคน นะครับและให้แต่ละคนเนี่ยทำการคำนวณหนึ่งครั้งในหนึ่งวินาทีเนี่ย จะใช้เวลาถึงหกปีด้วยกันนะครับถึงจะมีประสิทธิภาพหรือสมรรถนะเทียบเท่ากับ Frontier Supercomputer เนี่ยที่คำนวณในระยะเวลาเพียงหนึ่งวินาทีเท่านั้นนะ นะครับแล้วตัว Frontier เนี่ยความเร็วที่ระดับ Exascale เนี่ยนะครับ ถือว่ามีสมรรถนะเทียบเท่าได้กับนะครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในลำดับนะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบ อันดับแรกเลยนะครับใน rank เนี่ยเอามารวมกันเนี่ยถึงจะเทียบเท่ากับตัว Frontier Supercomputer ตัวนี้ นะครับ มีขนาดใหญ่ นะฮะพื้นที่ทั้งหมดที่ใช้ในการจัด ตั้งไอตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยมีขนาดใหญ่ประมาณสองสนามเทนนิส นะครับ กินพื้นที่ที่ใหญ่มากนะครับ ใช้สายไฟสายเคเบิลนะยาวถึง เก้าสิบ ไมล์ ความเร็วตรงนี้นะครับที่ทำเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง exaflop เนี่ย อันนี้เป็นแค่ความเร็วที่ความเร็วที่ใช้งานนะครับ แต่ในทางทฤษฎีแล้วเนี่ย ความเร็วสูงสุดที่ทาง Frontier Supercomputer จะทำได้ สามารถสูงได้ถึง สอง exaflop เลยนะครับ ก็คือเทียบเท่าได้กับ สอง quintillions นั่นเองนะก็เหมือนกับรถยนต์นะครับ เรามีไมล์ความเร็ววัดความเร็วในรถเนี่ย สมมุติไมล์ความเร็วในรถเนี่ยวัดขับได้ถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ความเร็วปกติที่เราจะใช้กันก็อยู่ที่อาจจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในทำนองเดียวกันกับความเร็วของตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ความเร็วเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง exaflop และตัว Frontier Supercomputer เนี่ยยังใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือจะสามารถใช้พลังงานอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดยี่สาม กิกะฟลอปต่อวัตต์นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพที่สูงมากนะครับ จากการทดสอบนะครับที่เรียกว่าตัว Frontier Test and Development นะครับ ตัว ที ดี เอส ที่ที่ห้องแลบเนี่ยครับ Oak Ridge National Laboratory เนี่ยก็ได้ทำการทดสอบ ก็พบว่าตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์ตัวนี้เนี่ยนะฮะก็มีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานสูงที่สุดเลยนะครับ ก็โดยจากการทดสอบในช่วงแรกๆนะฮะก็พบว่าจะนะฮะตัวสเกลขนาดเล็กที่ใช้ตัว core ในตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดร้อยสามสิบสอง core นะครับ แล้วก็มีสมรรถนะอยู่ที่ สิบเก้าจุดสองศูนย์ petaflops ต่อวินาทีเนี่ยซึ่งเป็นตัวจำลองขนาดเล็กเนี่ยนะครับก่อนที่จะมาทำตัวสเกลเต็มที่เลยนะก็จะใช้พลังงานอยู่ที่นะครับ หกสิบสองจุดหกแปด กิกะฟลอปต่อวินาที แต่ว่านะถ้าเป็นตัวใหญ่สุดแล้วนะครับก็ใช้อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสองสาม กิกะฟลอปต่อวัตต์ เรามาดูในส่วนของ core หรือว่าตัวชิปที่มีทั้งหมด ในตัว Frontier Supercomputer เนี่ยจะมีจำนวน core อยู่ทั้งหมด แปดล้านเจ็ดแสนสามหมื่นหนึ่งร้อยสิบสอง core นะครับ ซึ่งจะสามารถทำงานนะครับแบบคู่ขนานได้ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ ตัว core เนี่ยนะครับสร้างนะโดยการใช้โมเดลของตัวคอมพิวเตอร์ Cray นะครับที่เป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของทางบริษัท Hewlett Packard เนี่ยนะซึ่งเคยเป็นนะครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ rank อันดับหนึ่งของโลกเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับแล้วก็จะใช้ตัวนะครับ processor เนี่ยก็จะมีตัว ซี พี ยู และก็ จี พี ยู ของบริษัท เอ เอ็ม ดี เราจะใช้ตัว core ตรงเนี้ยเพื่อที่จะคำนวณโมเดลที่ยากๆนะครับก็ต้องเขียนตัวซอฟต์แวร์นะครับตัวอัลกอริทึมเฉพาะสำหรับตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์ตัวนี้ที่คำนวณในระดับ Exascale นั่นเอง ในส่วนของการเก็บข้อมูลนะครับก็จะมีการเก็บข้อมูลได้มากถึง เจ็ดร้อย เพตาไบต์นะครับซึ่งเป็นความจุที่เยอะมากๆเลยนะนอกเหนือจากความจุที่มากตรงนี้แล้วนะครับความเร็วในการอ่านของตัวไอ้ storage นะครับที่เก็บข้อมูลเนี่ยก็อ่านได้เร็วมากด้วย โดยจะมีความเร็วในการอ่านมากถึง เจ็ดสิบห้า เทราไบต์ต่อวินาทีนะครับแล้วก็ความเร็วในการเขียนนะครับลงไปในการบันทึกข้อมูลเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า เทราไบต์ต่อวินาที จะมีตัว random read input กับ output เนี่ยอยู่ที่ สิบห้า พันล้านนะครับ operation ต่อวินาที แล้วขนาดของความจุ เจ็ดร้อย เพตาไบต์เนี่ยมันเยอะแค่ไหน ถ้าเปรียบเทียบนะครับกับข้อมูลทั้งหมดที่ถูกเก็บโดยนะครับห้องสมุดของสภาคองเกรสนะครับหรือ Library of Congress เนี่ยตัว เจ็ดร้อย เพตาไบต์ของเอ่อการเก็บข้อมูลเนี่ยจะมีขนาดมากถึงนะครับถึงระดับ สามสิบห้า เท่าของการเก็บข้อมูลในห้องสมุดของนะฮะสภาคองเกรสเลย แล้วก็ความเร็วนะครับในการที่จะส่งผ่านข้อมูลตรงนี้นะครับก็มีความเร็วสูงมากๆนะครับในเรื่องของ bandwidth นะในตัว network ก็ประมาณว่าสมมุติถ้าเราเปรียบเทียบกับการต่ออินเทอร์เน็ตตามบ้านนะครับก็จะมีความเร็วได้นะครับมากถึง ยี่สิบสี่ ล้านเท่านะครับกับความเร็วของ bandwidth นะในการถ่ายเทข้อมูลกับอินเทอร์เน็ตตามบ้าน หรือพูดง่ายคือสามารถดาวน์โหลดนะครับหนังนะครับที่เป็นหนังเอ่อ เอช ดี นะได้ หนึ่งแสน เรื่องภายในเวลาเพียงแค่ หนึ่ง วินาทีเท่านั้นเลยนะครับนี่มันเร็วสุดๆเลยจริงๆนะครับทีนี้ในตัวของ Frontier Supercomputer นะครับก็มันไม่ใช่ตัว Supercomputer เครื่องเดียวนะฮะแต่มันจะประกอบไปด้วยนะครับแบ่งออกเป็น cabinet นะครับแบ่งออกเป็นตู้ๆก็จะมีจำนวนตู้ทั้งหมดอยู่ทั้งหมดเจ็ดสิบสี่ cabinet นะครับแล้วก็จะมี node ที่เป็น เอ่อ เอ เอ็ม ดี นะครับ จากชิปของทาง เอ เอ็ม ดี เนี่ยจำนวน เก้าพันสี่ร้อย นะครับ โหนด นะแต่ละ cabinet ก็จะมีน้ำหนักประมาณ แปดพัน ปอนด์หรือเทียบเท่ากับ สามพันหกร้อยยี่สิบเก้า กิโลกรัม นะครับ หรืออาจจะเทียบเท่าได้กับรถกระบะนะครับที่บรรทุกของแล้วเนี่ยหนึ่งคัน นะฮะ ใน ระบบทั้งหมดนะครับ ก็จะมีการใช้ ซี พี ยู จำนวน เก้าพันสี่ร้อยแปด ซี พี ยู และก็ จี พี ยู จำนวน สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบสอง จี พี ยู นะครับ โดยประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ performance นะครับ ที่ได้มาจากตัว Frontier Supercomputer เนี่ยก็จะมาจาก จี พี ยู เป็นหลัก นะครับ เพราะ ตัว จี พี ยู เนี่ยมันเป็นตัว Microprocessor ที่เหมาะสำหรับในเรื่องของงานทางด้านพวกกราฟิกส์ นะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับการคำนวณทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน นะ เพราะฉะนั้นใน การใช้ตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะเน้นหนักไปที่การใช้ตัว ตัว จี พี ยู Microprocessor มากกว่า ซี พี ยู นะครับ แล้วก็การใช้ไฟ นะครับของตัว Frontier Supercomputer เนี่ยก็จะใช้ไฟถึงขนาด สี่สิบ เมกะวัตต์นะครับ ซึ่งไฟขนาดนี้สามารถที่จะใช้งานกับบ้านนะครับได้ถึง สามหมื่น หลัง นะ และแน่นอนนะครับใช้คอมพิวเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ จะต้องใช้พลังงานเยอะและใช้ความร้อนที่สูงมากนะครับที่เกิดขึ้นจากตัวคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นการระบายความร้อนเนี่ยการถ่ายเทความร้อนก็จะใช้น้ำนะครับ โดยใช้น้ำในปริมาณมากถึง หกพัน แกลลอนต่อนาทีนะซึ่งน้ำเนี่ยก็จะถูกนะครับปั๊มนะฮะ ซึ่งมีขนาด สามร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับจำนวน สี่ ตัวปั๊มนะครับตัว น้ำเนี่ยให้ไหลผ่านในระบบคอมพิวเตอร์นี้นะฮะ ขนาดของปั๊ม หนึ่ง ตัวนะครับ ถ้าเราจะเปรียบเทียบง่ายๆก็คือสามารถที่จะสูบน้ำเนี่ยแล้วก็เติมน้ำลงไปในตัวนะครับสระว่ายน้ำขนาด โอลิมปิกนะครับได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัว Frontier Supercomputer เนี่ย จะเป็น Supercomputer ที่นะฮะมีขนาดใหญ่มากนะครับแล้วก็มีความเร็วสูงที่สุดในโลกมีประสิทธิภาพสูงที่สุดในโลกการใช้งานของตัว Frontier Supercomputer นี้ก็จะไปใช้งานที่นะครับสำหรับงานที่มันยากๆจริงๆนะฮะอย่างเช่นในเรื่องของเอ่อยกตัวอย่างนะครับการทำนาย อากาศนะครับ การพยากรณ์อากาศเนี่ยที่จะต้องมีการใช้ข้อมูลของสภาพอากาศนะครับในอดีตนะฮะที่มีการเก็บมาเป็นระยะเวลาเป็น สิบ สิบ เป็นร้อยปี รวมเข้ากับโมเดลนะครับทางคณิตศาสตร์ แล้วก็สมการนะครับทางฟิสิกส์นะครับแล้วก็เขียนนะครับโค้ดนะครับอัลกอริทึมที่ซับซ้อนเพื่อที่จะให้มันสามารถทำนายนะครับหรือพยากรณ์อากาศได้อย่างแม่นยำถูกต้องนะครับในอนาคตในอนาคตนะครับ สองสาม วันข้างหน้าได้นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับ หรือว่าจะไปใช้กับทำแบบจำลองนะครับ อย่างเช่นงานบางอย่างที่ถ้าเราต้องไปสร้างขึ้นมาหรือว่าใช้คนในการทดสอบทดลองอย่างเช่นยานะครับ หรือว่าการรักษาชนิดใหม่ๆ หรือนะครับคิดค้นสารเคมีอะไรใหม่ๆเนี่ยที่ทำการทดลองแล้วมันมีความเสี่ยงมีอันตรายมาก ก็ใช้ตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้ซึ่งจะให้ความแม่นยำที่สูงมากๆนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็ได้ข่าวมาว่านะครับจะมีตัวซูเปอร์คอมพิวเตอร์ใหม่ๆเนี่ยจะออกมานะครับในเร็วๆนี้นะครับจะออกมาภายในปีนี้หรือปีหน้าเพิ่มอีกก็ยังอยู่นะฮะในระดับของ Exascale แล้วนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับถ้าหากว่าท่านชื่นชอบในเนื้อหาของ Doctor Golf เรื่องเยอะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ขอบคุณครับ